สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วค่ะกับช่อง MENOW จ้า ทุกคนจ๋าวันนี้โมจะพามากินนะคะเป็นของหายากนะคะตามฤดูกาลนะคะก็ถ้าใครเคยติดตามโมนะโมเคยทำคลิปกินอันนี้ไปแล้วนะคะนั่นก็คือแมงดานาไข่นะคะไข่บักเอฟแบบนี้เลยนะคะ มาอีกรอบหนึ่งรอบ รอบปีเออ ก็กินกับซอสจ้ะ ใครที่รู้จักว่าแบบแมงดาเป็นรสชาติแบบไหนก็น่าจะรู้เนาะว่า มันอร่อยมากเลยนะวันนี้ก็คือลาบปากนี่วิธีกินนะคะ ไข่มันก็จะแบบ เป่งๆข้างในแบบนี้เนาะวิธีกินก็เด็ดปีกจ้ะ อันนี้เป็นตัวเมียนะ กลิ่นมันจะไม่ฉุนเหมือนตัวผู้เนาะถ้าตัวผู้เขาน่าจะนิยมแบบจะทำน้ำพริกอะไรอย่างนี้เนาะแต่อันนี้อยากบอกว่า โปรดปรานมาก นี่ให้ดูไข่ นี่ไข่มันอะ นี่วิธีกินนะคะ ก็จิ้มเลยจ้ะจิ้มซอสเลยจ้ะหรือว่าเราจะไม่จิ้มก็ได้ แต่ว่าโมชอบกินกับซอส อืม มัน หอม อืม อืม แซ่บ อันนี้มันก็จะมีเนื้อนะทุกคนก็ แท้ๆเล็มๆกินอะมันมาก อืม หัวมันหอมมาก ใครสนใจไปตามกันได้นะที่เพจ แม่น้อยปูนาดอง เขาจะมี ของ หายากตามฤดูกาลแล้วก็คุณภาพคือ ใหญ่ๆตรงปก ใครติดตามโมจะรู้ว่าโมอะ เพจเนี้ย สั่งบ่อย อืม อร่อยจ้ะ เนี่ย กินแต่ไข่มัน ไข่มันแบบ เห็นไหม ไข่เน้นๆจ้า อืม ไปสั่งเลยไม่ผิดหวัง คราวที่แล้วแบบ มีคนถามอะ มีคนถามซื้อเยอะมาก โมก็ เดี๋ยวโมปักเพจไว้ให้ ข้างล่าง แล้วเขาคัดไข่ทุกตัว ไข่มันอะไม่ผิดหวังเลยอะ อืม อืม ก็หัวมันค่อยมาเก็บ ดูทุกคน สิบมือไปเลย มันอร่อย โมโมหมักหลาย ดูดิ อืม อืม อืมหอม กลิ่นแมงดานี่หอมขึ้นจมูก หอมแบบ อืม อร่อยจริงๆ ถ้าไม่อร่อยมาด่าได้เลย นี่กินหมดเลยนะ เพลินๆ เพจพี่เขานะคะ ก็จะมีทั้งแบบ ของหายากอะของตามฤดูกาลอะ มีทั้งอึ่ง มีทั้งแบบ ของอีสานอะ แล้วก็คือคุณภาพก็คือแบบ คัด คุณภาพคับจอจริง อืม ยิ่งกัดตรงหัวยิ่งอร่อย หอม หอมจริงๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม อืม กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ จริงนะ โมชอบมาก <coughs> แล้วแบบปีหนึ่งจะได้กินทีหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้มีแบบตลอดอ่ะ เนี่ย ไข่มันอ่ะ เอาไปทอด อืม แล้วเขาซีลมาให้อย่างดี อืม แล้วตัวใหญ่ๆ คัดทั้งนั้น ตัดไปให้ โอ้ย ใครที่เคยกินอ่ะ มาเม้นบอกด้วยนะว่า มันอร่อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าโมพูดได้เองคนเดียวนะจริงทุกคน เนี่ยตรงหัวหัวมันก็จะมีเนื้อ เนื้อมันก็จะเป็นเส้นๆเหมือน คล้ายๆเนื้อไก่เลยอ่ะ อืม ดูดิ ทุกคนมันอร่อยจริง ไม่ได้โกหกนะ กลัวทุกคนไม่เห็น เนี่ยจิ้มลงไปเลย ซอสแม็กกี้ อืม อร่อยมาก แทะเพลินๆนะ อืม อร่อยจ้ะ หัวนี่ต้อง ต้องเก็บให้เรียบจ้ะ อืม ไข่ ไข่มันจะเป็นสีเขียวๆทุกคน texture มันจะเหมือนคล้ายๆไข่แมงดาทะเลแล้วแหละ ถ้าเป็น texture นะ แต่ว่ากลิ่นจะไม่เหมือน กลิ่นมันจะหอม อืม อร่อยมาก ผักเอามาวางไว้เฉยๆ อืม มัน หอม หนึบ มันหอมหนึบ อืม ตรงหัวมันก็จะเป็นเนื้อเนื้อ อืม อืม <coughs> ตัวใหญ่ๆ ใครยังไม่ลอง ใครยังไม่เคยลองอ่ะ อยากให้ลองมากเลยอ่ะ แบบ สักครั้งในชีวิตก็ได้อ่ะ อืม อืม อร่อยมาก เล็บโมยาว เห็นไหม อืม อร่อยมาก อืม เยอะมาก แต่ว่ากินกินเมนูนี้ต้องเปิดหน่อย สิบมือ จะบอกเลย คุ้ม อืม อร่อยมาก อืม รูดกินเหมือนแม่กระถินเนาะ <laughs> ไปตำกันได้เลยไม่ผิดหวังค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มทุกคน รีบไปสั่งกันเลยนะเดี๋ยวมันหมด เดี๋ยวไม่ได้กินนะปีเนี้ย อืม เต็มท้องเลย จะฉีกไม่ได้เพราะว่าเล็บมันอ่อนมันยาว นี่ อืม อร่อยมาก อืม อืม เขาซีนมาให้อย่างดีทุกคน ชื่อเพจ ชื่อเพจว่าแม่น้อยปูนาดองนะคะ เป็นเพจที่โมเคยซื้อปูนาดองอะที่ตัวใหญ่ๆแบบนั้นอะ นั่นแหละคือคือเขาคัดทุกตัวจริงๆ คัดไข่อย่างเงี้ย เพจเดียวกัน แม่น้อยปูนาดองนะคะ เดี๋ยวโมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ ใต้คลิป ไม่ต้องห่วง ให้ไปจัดกันเถอะ รับรอง ไม่ผิดหวังแน่ หืม ตัวไหนก็คือแบบไข่ทุกตัว ไม่จกตา หืม ทุกคนเชื่อไหมว่าอร่อย คนที่ไม่เคยกินมันก็จะดูแบบว่า แปลกๆหน่อยเนาะ แต่ว่าถ้าลองได้กินแล้ว แล้วนั้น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 นะ อร่อยจริง อืม อืม จ้ะ ไปตามกันได้ ไปแล้ว ไปกินต่อ อืม มือ ใครจะเปิดประตูให้ พี่หมู ไปแล้วค่ะทุกคนกับ แมงดาไข่นะคะ ไปตามกันได้เดี๋ยวโมทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อร่อยมาก อยากให้ไปลองกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ